สวัสดีครับผมต้อนรับสู่ Carry Escape นะครับ ก็วันนี้ 6 มกรา นะครับ65 ครับผมพอดีมาตรวจเช็คนะครับ ระบบแก๊สนะครับ พอดีก็มาเห็นว่า สายนะครับ ก็เก่าแตกแล้วนะครับ ก็คือสายอันนี้ครับ ไม่ใช่สายหลัก 12 มิลที่มาจากหม้อต้มนะครับ สายที่ไปเข้าตรง เสื้อสูบเนี่ยครับ จากรางแก๊สเนาะ นะครับ ก็จะเป็นสายเล็กครับ ของผมเนี่ยใช้สาย 6 มิลนะครับ ก็ซื้อแถวบ้านเมตรละ100นะครับ ก็ตรงนี้ก็ ถึงเวลาก็ต้องเปลี่ยนครับนะครับ สภาพสายเก่านะครับเนี่ยครับด้านเพื่อนได้ ไม่ได้ดูนะครับ มันจะเนี่ยครับ มันจะเกิดการแตกนะครับ จุดนี้เห็นไหมเนี่ยตรงนี้เลยนะครับ นะครับเนี่ยคือสภาพเก่าครับมันแตก นะครับ แต่ว่าเราจะไม่เห็นนะครับ เพราะสายมันจะอยู่ท่านี้ และอยู่ท่านี้ครับ พอดีผมเอามือลูบไปโดนครับเอ้ยมันแตกนี่นานะครับ ก็ถึงเวลาแล้วครับ ก็เปลี่ยนนะครับ นี่ครับ ก็กรอบแตกหมดแล้วครับ อันตรายมากครับ โอเคครับ ก็ ของผมจะเป็นสาย 6 มิลนะครับ ซื้อแถวบ้านเอาก็ซื้อมาใหม่นะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ ก็รื้อนะครับ ตรงฝาครอบเกียร์ครอบเบรกออกนะครับ โดยใช้น็อต4แฉก แล้วก็เบอร์10นะครับ กับเบอร์12นะครับ เบอร์12ก็คลาย2จุดนี้ ครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ ตรงหัวเกียร์ นะครับ แล้วท่านี้ก็แง้มครับ ผมใช้วิธีการดันเอาแง้มเอานิดนึงนะครับ ทิกตรงนี้จะอยู่ที่ผมใส่เกียร์1ก่อนนะครับ แล้วก็ปลดเบรกมือออกนะครับ ก็จะไม่ทำให้รถไหลนะครับ แล้วก็ไม่ส่งผลอะไร แต่ถ้าเพื่อความชัวร์พี่ๆเพื่อนก็ สามารถ เอาหินรองล้อไว้ด้วยก็ได้ครับนะครับ ก็ท่านี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็เอาเข็มขัดใส่นะครับ เอาสายเสียบแล้วก็วัดระยะนะครับ ให้มันเข้ากับ ตรงนี้ให้เสร็จสับ นะครับ แล้วก็ท่านี้ก็เช็ครอยรั่วดูครับ ว่า มีกลิ่นมีอะไรไหมนะครับ ถ้าไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรก็ใช้ได้ครับ ถือว่าผ่าน หรือจะเอาน้ำยาสไลด์นะครับ หยดดูก็ได้ครับ นะครับ ในการเทสเนาะนะครับ แล้วก็ประกอบ ตรงกระปุกเกียร์เบรกคืนชุดเกียร์ชุดเบรกตรงนี้นะครับ ดันกลับมาใส่ร่องเดิม แล้วก็ขันน็อตคืนทุกตัวเนาะ นะครับ นี่ครับก็ไม่มีอะไรยากครับ แต่ว่าถ้าเราเช็คบ่อยๆมันก็ดีครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ส่วนสายหลักเหมือนกันนะครับนี่ครับสายหลัก นะครับ ที่จะวิ่งมาจากหม้อต้มมาเข้ารางแก๊สตรงนี้นะครับ ก็ ดูว่าแข็งไหมกรอบไหมนะครับ ถ้ายังไม่แข็งไม่กรอบก็ไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าแข็งกรอบแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ โอเคครับผมสำหรับ 6 มกราคมนี้นะครับ ก็มีเรื่องราวที่เราต้องทำกันแค่นี้ครับ <laughs> นะครับ ขอบคุณมากครับ จุ๊บปุ๊บครับ